เลย
เดี๋ยว
ไม่ใช่
มันฝรั่ง
ทำมาถ่ายคลิป
มันฝรั่งเลย
มันฝรั่งไหมอะนะ มีมันฝรั่งด้วยไหมอะเฮีย
มีมันฝรั่งลูกหนึ่ง
อันนี้นะมันฝรั่งเลยอะ
มันฝรั่ง
ใช่
แล้วก็มันม่วง
นี่ไม้ นี่ไม้ ถ้าไม่อยากโดน
โอ้ ดีดูดูดู
โอ้ น้อยอะ จังหู้ เรา 2 ตัน
ได้จงแล้ว
2-3 ตัน ส่งหัวยิบเลยแหละ
โอ้
อุ้ย อะไรนั่น
มัน
เป็นเท่านี้
อุ้ย นั่นน่ะ เห็นไหม
มาเดี๋ยวเป็นแต่อ้วนท่านมา
เอา นี่ เขี่ยไปนั่นแหละ เดี๋ยวเอา
นี่ นี่ผี
แล้วนี่ นั่น นั่น
พอแล้วดินจะได้ เดี๋ยวมาขุด
มาเดี๋ยว
โอ้ นั่นอย่างเลย เอ้า ทำไมไปอยู่ตรงนั้นล่ะ โอ้ นั่นน่ะเฮีย นั่นน่ะเฮีย เขาไม่จ่ายกระสอบ ป้าดโต
ได้ ได้เลย
สอบนู่นอ่ะ
อันนู้นน่ะ
นี่ได้แล้ว 5 ตัน นี่ต้องหัวอิดได้แล้ว
พร้อมกันไหม
เอาไหม
ไอ้นู่นมันก็
ถ่ายไหม
ค่อยเอาก่อนก็ได้ ค่อยเอาก่อน
นั่นมันอะไรนะ
มันอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่มันไอ้นู้นนะเนี่ย เนี่ยมัน
มันหวาน
นั่นแหละ น่าจะเป็นสีเหลือง ไม่ มันมีสองสี อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาชอบปุ๊บแล้ว
เอาสอบนี่แล้วนะ
ลงไม้เลยดิ ก็อย่าดึงตานู้น เดี๋ยวตานู้นขึ้นว่า หัวโลมาแล้ว
ลุนนะ
ลุนตั้งมันมีหัวอีกเดียว
ว่ากัน
จ้า ถ่ายคลิปใหญ่เสียหน้า นั่นน่ะ
ดูหน่อยเห็น
นั่นน่ะ โอ้ย นั่น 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 โอ้ย ตาย
เอาอย่างไปถึงไหนที่อะเบอร์นี้
พร้อมกันนี่
แต่ว่ามันดูไม่สมบูรณ์ไง อันนี้ไม่เห็นมีต้นเมื่อกี้
เออ ทำไมไม่เป็นวะ
กี่เดือนนะเนี่ย ธรรมดา
อันนี้ไม่
ง่ายตรงนี้
พร้อมกันนี่
แล้วนี่กี่เดือนแล้ว
นั่นเนาะ ไม่จับมัน
ไม่รู้ไหม
ไหนดู
โอ้โห ไปไว้ก่อน ไว้ก่อน ไว้ก่อน ไว้ก่อน
เต้าหิด
เออ ดูนี่ ดูก่อน
ฟังตรงนี้
ฟังแล้วมันจะขึ้นไหม
ขึ้น
เอายอดมันฟังไว้เลย เอายอดมันฟังไว้
พร้อมกันนี่
อันนี้ไม่แล้ว ไม่มีอะไรเลย
นี่แน่นอน
นี่เหรอ
แต่ว่ามันดูพร้อมกันนะ พร้อมกันไหม
พร้อมกัน หาต้นก่อนนะว่าหาต้นก่อน
ได้สักคลิปไหมวะ
ต้องแปลกๆกันเลย
เออ นั่น
เดี๋ยวดูดิ ลองดูสิ ลองดู
นั่นน่ะล้ออยู่นี่ นี่
เฮ้ย มีรุ่น มีรุ่น
เอาสองอันนี้ก่อน
เอาสองอันก่อน เอาลองดู ลองดู
โอ้
เฮ้ย มาเร็ว มาเร็ว มา แล้วมาแล้วมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ตังหมดนี่วะ ดู
อุ้ยเยอะเยอะ อุ้ยอุ้ยมีลุ้น เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว มันนั่นน่ะ นั่นกันนั่นกัน อุ้ยอุ้ย
มันแก้ว
แม่มันแก้ว
เฮ้ยมันแก้วมาได้ไงอ่ะ
มันนู่น
ไม่จ่ายไม่เนี่ยมันได้มันแก้ว
ก็มันนั่นไง
มันหวานญี่ปุ่นนี่แหละ
มันเป็นมันแก้ว
ไม่มันหวานนั่นแหละ
มันหวาน
เฮ้ยมันแก้วไม่อะไรไหนดู
มันหวาน
เฮ้ยมันแก้วไม่อ่ะ
ไม่มันแก้วมันไม่เป็นยาง
แต่ว่ามันลุกมันแก้ว
ลูกเดียวนี่ที่สาวสั่งมานะถึงเรามาทำ
มาตัดเป็นบ้องๆ
เลยขอแล้วนะท่านรู้ยังมั้ย
เนี่ยพอ
ปิดไว้ปิดไว้ ก็มาเอาทีเรา ในนี้เยอะพอเราปักไว้แต่อัน